ครับ สวัสดีครับ ที่เห็นตอนนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นผักที่ผมไม่ได้ปลูกมานานแล้วนะครับ นานมากเลยนะครับ ก็คือหัวไช้เท้าครับ หรือบางคนก็เรียกหัวผักกาดนะครับ นะครับ บางคนอาจจะเคยเวลาไปทานหัวผักกาดหรือหัวไช้เท้าเนี่ย ก็จะเห็นเป็นหัวที่เขาขายตามแผงแล้วนะครับ ไม่เคยเห็นต้นนะครับ ก็เลยถ่ายต้นหัวไช้เท้าให้ดูกัน หัวไช้เท้าเป็นผักตระกูลผักกาดนะครับ ก็เหมือนพวกคะน้าผักกาดขาวเนี่ยครับ กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ เหมือนกันเลย ก็ศัตรูที่ชอบก็เหมือนกันเลยครับ เป็นพวกหนอนเจาะยอด เพลี้ยอ่อนนะครับ ด้วงหมัดผัก คล้ายๆกันเลยครับ แต่อันนี้ถ้าเขาเจาะใบเนี่ยนะครับ เจาะใบต้นหยุดโต หัวก็จะไม่ใหญ่นะครับ นะครับ ก็ต้องคอยดูแลเหมือนกัน นะครับ ก็ต้องคอยดูเพลี้ยดูหนอนเหมือนกันเลยนะครับ ถึงเราจะกินหัวไม่ได้กินใบนะครับ ใบก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ ใบจะยาวๆ กระด้างกระด้างนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะหัวไช้เท้านะครับ เดี๋ยวถ้าหัวเขาดันขึ้นมาเป็นหัวขาวๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ผมหยอดหลุมละ 2 เม็ดนะครับ 2 เม็ด จะได้หัวไช้เท้าที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ตั้งใจจะทำเป็นหัวไช้เท้าแบบเบบี้นะครับ เบบี้ก็คือว่ามาถึงก็ล้างหน่อยเดียวนะครับ ไม่ต้องปอกเปลือก แล้วก็สามารถต้มจืดทานได้เลยนะครับ แล้วก็จะหวานไม่มีเสี้ยนนะครับ ถ้าหัวไช้เท้าเก๋ๆเนี่ยเขาก็จะมีเสี้ยนนะครับ เวลากินก็จะไม่อร่อยนะครับ ก็จะแข็งๆนะครับ มีใยแข็งๆ แต่ถ้าเป็นเบบี้เนี่ยจะเนื้อนิ่มอร่อยนะครับ ตั้งใจทำแบบนั้น ก็เดี๋ยวลองรอดูนะครับ ลองรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ นะครับ ไม่ได้ปลูกนานละ เดี๋ยวให้ทุกคนในกลุ่มได้ทานก่อน โอเคนะครับ พามาดูต้นหัวไช้เท้ากันนะครับ แต่เดี๋ยวสักกี่วันเดี๋ยวไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปลูกนานแล้ว เดี๋ยวลองดูรุ่นนี้ เพราะเมล็ดยี่ห้อนี้ผมก็ไม่เคยเอามานะครับ เป็นเมล็ดยี่ห้อใหม่ โอเคนะครับ รอทานกัน สวัสดีครับ